หวานเจี๊ยบ
แต่ตรงนี้ยังไม่ทำให้ผมบวก ตรงนี้
เดี๋ยวมันก็ได้บวก
ผม
เดี๋ยวมันก็ได้บวกแต่พักมันจะได้บวกไปคุณ
มันบวกคนละอย่าง
เดี๋ยวบวกไง
เดี๋ยวมันก็ได้บวกเดี๋ยวนึงแล้ว
เกือบบวกวันนี้เกือบบวก แต่ยกมาผมก็เสียแค่ค่าน้ำค่าข้าวค่ากินอะไรไม่เป็นไร จะพาไปบวกอย่างนี้ไม่เอานะ
หาตลอด
บวกคนละบวก
โอ้เชฟน้ำจิ้มก็แน่นอนเถอะวะ
เขาก็รู้อยู่แล้วผมเชียร์ไก่ตัวไหนเนาะ
เนี่ย
เขาก็จะเล็งผมแหละ
น้ำจิ้ม มืออาชีพมืออาชีพ น้ำจิ้ม
อันนี้เกือบโดนบวก
จัดไปพี่จิ๊บ เอา
นะผมเอาไก่ไปชนไปอะไรมันเจอมันไม่เคยแบบว่าเอาอีกยกไหมอะไรไหมไม่เคยนะ
สูตรดับข้าว
เขามาคุยกับมึงเขาคุยกับกูเนาะ
มันก็เลย เคย ไม่กล้าเข้าบ่อนละ
ไอเด็ก หลานพี่หลองไอหลานปลาหลองต่อยแล้วเหรอ
ผม ซื้อไก่ผมอ่ะ
ใครวะ
เออเด็กคนนั้นมันดูดิมันต่อยดีไหม
เดี๋ยวดูกันมันชนะด้วยเนี่ย
ชนะป่ะ
ไอพันตีพันมันชื่ออะไรวะ ชื่อพันตีไหมหรือว่าอะไรวะ
มันชื่ออะไร
พันโท
แต่ไม่ได้ของพี่
พันโทไม่ใช่ไง
ชื่ออะไรวะ
พันขามันแข้งอะดูแล้ว
พันตีหรือพันโท
ลูกพ่อหลอง
มันมีพันโทไอตัวหนึ่งนะ มันมีพันโทไอตัวหนึ่งนะ
แล้วตัวเก่งกันนะ เหรอ
อันนี้มวยใช่ไหม
มวยเด็กน้อยของคนฉลองเขา เดี๋ยวดูก่อนมันมี
เก่งหมดแล้วคนนี้
เอา จิ๊ดๆเลยนะพี่จิ๊บ
เดินหน้าอะไรก็ว่าไป
แจ็บ จัดไป
มันเสมอก็ไม่น่าเกลียดชนะก็
เขา
แต่มันก็เราเล่นคนเล่นปัญหา
เปิดน้ำจิ้มไอ้นี่มันต้องจี๊ดเลย
พอลูกเขาเนาะ
ไอ้ลูกตะแว่นลูกตะแว่น
ทุกวันนี้
ลูกใครนะ
จะคิด
เดี๋ยวก็เด้งขึ้นมา
หน้าเสือเด้อ
ฟันหลังแทง
ธุรกิจเราเล่นไก่ดีกว่าพี่
เดี๋ยวไปเล่นมั้งเดี๋ยว
ไม่ให้โยโจมอ่ะ ผมไม่รู้ว่าเขามีอะไรกันผมไม่รู้แต่ตอนผมไปป้ามาเขาเล่นกันหมด
เป็นไง
แจม
แกม
แต่ตอนนี้
จะได้กินเมื่อไหร่แค่นั้นเนี่ย
ไม่เอาใครเลย
อุ้ยครึ่งชั่วโมงได้นั่นแหละ
ยังว่าเงินมัน
ฮะ
อีกครึ่งชั่วโมง
เยอะเนาะ เขาไม่เอา
ดูก่อนเดี๋ยวเนี่ยเป็นเกลือมายุ่งเลย
เกลือ โอ้โหชิมมีโอ้โหมีชิมชูรสด้วย
ผมคิดว่าต้องชิมดิ เป็นเกลือมายุ่งเลยนะ
<laughs> เม็ดมันนั่นต่างกันอยู่
เมื่ออาจารย์ก็หาดีกว่า
เรียบร้อยครับน้ำจิ้ม
คอนเทนต์นี้
สูตรพี่จิ๊บ
2 3
ไปไหน
นะ
กินข้าวเหนียวมึงเนี่ย
ไม่ใช่เอามาเรียงต่อกันนะ
จานไก่ยังอยู่ไหม
อยู่
อยู่อ่ะ
เฮ้ย
นอน
เพื่อนรีบไปไหนมาคุยกันก่อน
ตำเคยยัง ตำเคยนะตัวนะ
เออนั่นหมูโอ้หมูหาอยู่
ผมเลยแล้ว
คือหูจักมา
ประเทศผมก็เพิ่งเจอนะพี่
โอ้ใกล้แล้ว
รวมจะลงไป
ใกล้แล้วพี่น้อง หนึ่งน่อง
ที่ทำน้ำไก่เขาก็ไล่หนีแล้ว
นึ่งน้องงัว
ไม่มีตัวไหนชน
จิ้มน้ำจิ้ม เปรี้ยวๆแซ่บๆไก่สิได้กินแล้วพี่น้องใกล้แล้วใกล้แล้ว
เดี๋ยวขายมาเลเซีย
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
ไอตัวที่กัดหลังใช่ไหม
เออ
เออที่ว่าเตะ
ไม่มีใครชนหรอก
จิ้มน้ำกิน
ไอ้เพราะไอ้ตัวที่ 2 ล้าน
อุ้ยตกใจเบิดใหญ่
นี่
น้องงัวเด้อน้องน้องน้อง หนึ่งน้องเด้อพี่น้องเอ้ย หัวหน้าเพิ่นว่ามันตอนใหญ่ เพิ่นเลยตัดให้มัน
จริง
ตีไก่เอาหัวหน้ามันเหมือนเล่นมวยเลยนะ บอกเลยผมไม่ชอบ
ๆ
มันใหญ่โพดครับมันใหญ่โพด ย่านมันบ่สูง
แข็งไปนะ
แต่ก็เป็นแต่แซ่บอยู่เด้
เราก็อย่างนี้เรื่องมีราวเราโตแล้ว
ไม่ เหมือนเรา
อุ้ย
ไปตีกับ
บ้านนี้อยากอ้อมก็เฮ็ดเอาติแม่นบ่
คิดฮอดน้องเมียเลย
คือตรงนี้ไม่ถูกทางเราก็
อันนี้มันบ้านเขา
วันนี้เรา
มันจะไปถือสา
แกออกจากสินค้ามันจะเรื่องนะ แล้วกลับไปเรียกปลุกเสกใหม่
ไม่ได้ผมเพิ่งเจอมันนี่
เดี๋ยวได้คาถาใหม่
เราบอกอย่าบอกว่าแตกไม่เป็นไร
เดี๋ยวพอออกจากสินไปปุ๊บมีปัญหาตลอดเลยพวกแก เดี๋ยวได้คาถา
โอเค
โอ้วันนี้ผมวนไปตั้ง
ถ่ายกินเด้อพี่น้องถ่ายกิน
3
เป็นไรอ่ะ
แซ่บอยู่แล้ว
เฮ้ยมันจับไว้
อุ้ยน้องเดียว6 กิ5กิโล6กิโลว่าติ
คุณน่ะน้ำแตกพักๆโอ้ยอยากสดเด้
มันตีอัดทะเลเลย
แต่พูดถึงว่าเฮาไปหั่นซอยแล้วออมก็ได้เด้เนาะบัดนี้เนาะ
โอ้ย
อันนี้อันน้ำมันเมื่อกี้แม่นบ่
ได้เบิดเลย
เออ แต่ว่ามันสิเหนียวจักหน่อยผมส่ง
อ๋อ
น้ำแตกปากเลยอ่ะ นี่ไข่สาก็มี
ไม่ไหวมันก็คือไม่ต้องเออคุณต้องไปจังหวัด
มวยเป็นอย่างนี้
มวยถ้าไม่ออกอาวุธครับลูกก็คือเขาจับ
มันไก่อะไรอะถ้า
มา save เด็กน้อยใช่ไหมครับ
นักก็เจ้า
สุกแล้วพี่น้อง
ได้เล่นบ่
หนึ่งน้องงัว ฝีมือพี่กิบ กิบหลังว่างครับกิบหลังว่างจัดให้
ครอบครัว
โอ้ย มาเด้อมาเด้อวะ กินน้ำกันครับผม
เบียร์หมด ไปเหล้าหมดเหรอ
โอ้ย
อย่าบอกว่าจะเลี้ยงเหล้าอีกพอ
เนี่ยปัญหาอยู่คนนี้ มันไม่บัว แต่พูดเล่นนี่เศรษฐกิจนั้นไม่มีผล
หน้าตา เชฟจัดให้ครับ กิบหลังวังสุดยอด เอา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 นี่ชิมชิมก่อนเลยเอาเดี๋ยวนี้
โอ้ผมเลยเหรอ
เออเอาเลย ชูชูนี่
ไตเหรอเรื่อง
ไม่เคยเชื่อ
ไตเนี่ยนะ
ผมไม่เคย
นี่แหละโอ้โหมันต้องอย่างนั้นแล้วโอ้โห น้ำจิ้ม
บ่เคยโอนออมสิน
ไม่ใช่หลังวังหลังโรงพัก
แล้วว่าทำไมไม่โอนบัญชีที่เขาขายกับข้าวไหม
เอาไปไหนเอาไหมเอา
คนละ
เลข
คนละบัญชีเดียว
020
โอ้ยสุดยอด เอาพี่น้องฝากไว้ส่ำนี้ครับผม พ้อกันใหม่คลิปหน้า
408
ไปกินน้องงัวก่อนจักหน่อย
408
184
โอ้เยอะขนาดนี้เหรอ
184
คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับผม
834
8